ผู้ชายอ่ะแนนั้ผู้หญิงเขาเล่นใช่ไหม <c oughs> ชาเลนี่ชานี่สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟอนอย่าลืมกดติดตามพวกเราตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาคดคลิปใหม่ๆของพวกเราตรงนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะกลับาพบกับช่องแก้งอีกแล้ววันนี้เราก็จะทำคลิปอยู่ก,กับพี่สาวหรือว่าอยู่กับพี่ชายดีกว่ากัน าพร้อมแล้วไปดูกันเลยแล้วอยู่กับพี่สาวไปตลาดไปแพ้เดินไปตลาดกันมาซื้อน้เปล่าหรอครับใช่ค่ะ เจอแล้วนะฉนมันเปล่าเอยฉันมันเปล่าเลยออเจอมันเปล่าเลยครับเฮ้ยฟ้าไหนไม่รู้ดูปับใบแดงเลยนะมันเจอฮิฮิ ของขวัญมาให้อ่ะเน๋น้ <Wow. S 1> น no. องเราเขียนเล่นซิชอบไหมชอบ,ชอบปั่นเร็วเธอายิงทุกนเห็นน้องมีความสุขตั้งแต่เด็กเลยเหรอแล้วผมใจจังเลยอยู่กับพี่ชายของขวัญน,น้องพี่มีของขวัญมาให้พี่ซื้อมาจากโรงขายวัว ไปขี่ได้เนาะขี่ได้เลยขี่ได้เลยลองขี่ฟีภูมิใจเปล่าขี่เล่นไี่ตลกไหมแับมันดีอะไปได้เปล่ามันเลือกเจอ,ลอแล้วพอเหรอปั่นไปปั่นไปปั่นไปกอ่อนลองเลี้ยวดิเออลองเลี้ยวลองเลี้ยวเออลองเลี้ยวกับมาเออ้องมาต้องเล่นอย่างนี้ลูกผูกุศล สนุกไหมไม่สนุกแต่ไม่ะจ็บอยู่กับพี่ชายตอนเล่นสเก็ตบอร์ดแต่พี่ถ่ายหนังเป็นอยู่โอเคไหมไม่ยนูกไหมครับน้องอยู่กับพี่สาวตอนเล่นลูกบอล มอาเล่นเช่มไหมชารนนีชารนลีนโอเโอ้ยโอ้นโออยู่กับพี่สาวเวลาอ้วนทำไมพี่ต้องบอกจังคะพี่อ้วนนะพาพี่เป็นน้ำหนักหน่อยไม่ด้ไม่ได อย่าบูบี้พี่นะไม่ควรถือว่าเป็นน้าไข่มาเนอะเราเองให้ได้ก่อนคนลนคนอื่นอยู่กับพี่ชายเวลาอ้วนน้องไปท้องกับใครมาลืมบวกเนาะเหรออุ้ยอย่าทอดนะน้องเดี๋ยวพี่ช่วยเองลูกน้องจะไม่เป็นไรถ้าพี่อยู่